สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า 10 ปีครับ แล้ววันนี้ขอเชิญพบกับตะลุยดะแนวโจทย์ปัญหา % ข้อที่ 20 แล้วนะครับ ชื่อข้อมีชื่อว่าลงไปให้ลึกสุดใจครับ ถ้าพร้อมแล้วคนเก่งครับ เรามาดูข้อนี้กันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อน แล้วก็ขีดเส้นใต้ไปด้วยกันนะครับ โจทย์บอกว่ากรอบรูปในนิทรรศการแห่งหนึ่งมีความกว้าง 12 นิ้ว ยาว 25 นิ้วนะครับ เนื่องจากพื้นที่จัดลดลงนะครับ อาจจะเงินไม่พออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผู้จัดจึงลดขนาดกรอบรูปโดยลดความกว้างร้อยละ 30 นะครับ เพราะฉะนั้นเราขีดเส้นใต้กันเลยดีกว่านะครับ ลดความกว้างร้อยละ 30 นะครับ ของความกว้างเดิม ในขณะเดียวกันครับ ลดความยาวลงด้วยนะครับ ลดความยาวลงร้อยละ 40 ของความยาวเดิมด้วย โจทย์ถามว่าจงหาว่ากรอบรูปมีพื้นที่ลดลงร้อยละเท่าไหร่ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันก่อน ตรงนี้คนเก่งเห็นไหมครับ เขาบอกว่าลดความกว้างร้อยละ 30 เหมือนเดิมครับ ใครก็ตามที่ตามช่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ครูจะเน้นเสมอว่าเราต้องเข้าใจ 3 คำของโลก % ก่อน เพราะฉะนั้นคำว่าลดความกว้างร้อยละ 30 ความหมายคืออย่างนี้นะครับ เรามาเขียนก่อนดีกว่านะ เอาเป็น 30% แล้วกันนะครับ ลดความกว้าง 30% นะครับ เพราะฉะนั้น 3 คำนะครับ 3 คำที่เกิดขึ้นคืออะไร 3 คำก็คือกว้างเดิม 100 นิ้ว ลดลง 30 นิ้ว กว้างใหม่ก็คือ 70 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนเก่งเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำ Windows Tab ตรงนี้ได้นะครับ Windows Tab ตรงนี้ได้นะ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ขอลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเคครับ เราลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าความกว้างคือ 12 นิ้ว เพราะฉะนั้นเราขีดเส้นใต้ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ ความกว้างเดิม 12 นิ้ว แล้วเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าความยาวเดิมคือเท่าไหร่ด้วยครับ ยาวคือ 25 นิ้ว เพราะฉะนั้นงั้นครูเขียนก่อนนะครับ ครูแบ่งเป็น 2 อย่างแบบนี้นะครับ ครูจะแบ่งเป็น เดิมก่อนนะครับ ต้องจับกระดานไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากระดานมันค่อนข้างโยกพอสมควรนะครับ เดิมนะครับ เดิมก็คือ กว้างเท่าไหร่ครับ ใช่ กว้างก็คือ 12 นิ้วนะครับ ขอใช้เป็นกอไก่แทนคำว่ากว้างแล้วกันนะครับ กว้างเท่ากับ 12 นิ้ว นะครับ ต่อไปยาวคือเท่าไหร่ครับ ยาวคือ 25 นิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่สูตรการหาพื้นที่คืออะไรครับ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ ใช้เป็นพอทอแล้วกันนะไม่ก็ได้ครับ เขียนตัวย่อ ไม่เขียนตัวย่อแล้วกันเดี๋ยวจะงงนะครับ พื้นที่จะเท่ากับอะไรครับ ก็คือ 12 คูณ 25คนเก่งครับ ลองคิดดิครับ ลองหยุดคลิปแล้วก็ลองคิดดูครับว่าได้เท่าไหร่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น 12 คูณ 25 คำตอบคือได้ ถูกต้องครับ คำตอบคือได้ 300 ตารางนิ้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ของเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ของเดิมแล้วนะครับ ก็คือเดิมคือกว้าง 12 นิ้ว ยาว 25 นิ้วครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่เดิมของเราก็คือเท่าไหร่ครับ 300 ตารางนิ้ว อันนี้เราได้ตามเป้าหมายตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้พอได้แบบนี้มาปุ๊บ เราจะมาหากว้างใหม่ ยาวใหม่ แล้วก็พื้นที่ใหม่กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูกว้างใหม่กัน ทีนี้กว้างใหม่เมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมครับว่าลดความกว้างลงร้อยละ 30 จำได้ใช่ไหมครับคำว่าลดความกว้าง 30 หมายความว่าไงร้อยละ 30 คือเดิมความกว้าง 100 หน่วย หรือ 100 นิ้วก็ได้นะครับ ลดลง 30 นิ้ว เพราะฉะนั้นกว้างใหม่ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ 100 ลบกับ 30 ได้ 70 นิ้ว เมื่อกี้ครูทวนให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเติมใน Windows Tab กัน สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นคือเราจะหากว้างใหม่ เราหากว้างใหม่ในโลกจริงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Windows Tab ก็คือตรงนี้จำได้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นจริง เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จริงนั่นเองนะครับ งั้นเราเขียนเลยดีกว่านะ
กินแล้วกินอย่างเดียวเลย อืม ใช่หนูก็กินข้าวแล้วหนูก็ไม่ได้
นะครับ เพราะฉะนั้นจริง เปอร์เซ็นต์จริง ย้ำเราหาอะไรครับ เราหากว้างใหม่นะ เพราะฉะนั้นเขียนเลยนะครับ ครูจะหากว้างใหม่นะ
น้องฟ้าไปไหนแล้ววะน้องทองอยู่นี่น้องฟ้าไปไหน
กว้างใหม่ของครูคือเท่าไหร่ครับจำได้ไหมเมื่อกี้ โอเคครับ เก่งมาก กว้างใหม่ในโลกของเปอร์เซ็นต์ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลดลง 30% เพราะฉะนั้นกว้างใหม่ของเราก็คือ 70 นั่นเองนะครับ
มันก็เพราะว่ามันก็เด้งขึ้นได้ของแม่เดี๋ยวเด้งได้
ทีนี้
ได้
A A จำได้ใช่ไหมครับ A A ใน Windows Tab ของเรานะ ตรงนี้เราจะใส่เป็น BB นะครับ ตรงนี้เราจะใส่เป็น BB นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่เป็น BB ก็แสดงว่าเราต้องใส่ที่มี 2 คำอยู่ด้วยกันนะครับ ความหมายของมันคืออะไร คืออย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเลือกได้อยู่ 2 คำ คำใดคำหนึ่งนะครับ นั่นคือความกว้างเดิมกับส่วนที่มันลดลงครับ ถามว่าเรารู้อะไรบ้าง ใช่แล้ว เรารู้กว้างเดิมคือเท่าไหร่ครับ กว้างเดิมคือ 12 นิ้ว เพราะฉะนั้นกว้างเดิมในโลกเปอร์เซ็นต์ก็คือ 100% หรือ 100 นิ้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรารู้ทั้ง2คำแล้ว เราสามารถเติมตัวเลขได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเขียนเป็นอะไรครับ ถูกต้องครับ เราเขียนเป็นอย่างนี้ได้เลย ก็คือ อันนี้ก็ใช้อะไรครับ ใช้ของเดิมนะ ก็คือกว้างเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ของเดิม ครับ ดังนั้นตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับคนเก่งช่วยกันนิดเดียวครับ ถูกต้องครับ ตรงนี้ได้ 100 นั่นเองนะครับ ในโลกของ % กว้างเดิมคือ 100 ในขณะเดียวกันของจริงจำได้ไหมครับ ของจริงของเราคือเท่าไหร่ครับ ของจริงของเราคือกว้างเดิมก็คือ 12 นิ้วนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะ สิ่งที่เราได้คืออะไรครับ ก็คือกว้างใหม่จะมีค่าเท่ากับ 70 คูณด้วย 12 แล้วก็ส่วนด้วย 100 นะครับ คนเก่งช่วยครูคิดนะครับ อย่างแรกก่อนเลยเราต้องตัดก่อน ถูกไหมครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือเราจะตัดอะไรได้ครับ ตัดศูนย์ก่อนได้นะ งั้นเราตัดศูนย์กันนะครับ
จะบอกว่า ได้ไม่ได้ มันจะเด้งได้ มันจะเด้งนะ
โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาช่วยกันครับ7คูณ12 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 7 1 7 7 2 14 โอ้ไม่ต้องท่องแล้วครับ หรือจะท่อง 12คูณ7 ก็ได้ ได้เท่าไหร่ครับคำตอบคือเก่งมากเราได้ 84 นะครับ เพราะฉะนั้นครูเขียนตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นกว้างใหม่ของเราคือเท่าไหร่ครับ กว้างใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นกว้างใหม่ของเราคือเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้7คูณ12 ได้ 84 แล้วก็ 84 ส่วนด้วย 10 จำได้ไหมในช่องนี้สอนแล้วเรื่องของทศนิยมครับ ถ้าส่วน 10 เราสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 84 ส่วน 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ ถูกครับ เท่ากับ 8.4 นั่นเองนะครับ คนเก่งครับ ถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกนะครับ หรือว่าตามไม่ทันนะครับ ลองใช้การหารยาวมาช่วยก็ได้นะครับ ถ้าเรา 84 ตั้งแล้วหารด้วย 10 เนี่ย แล้วก็ใส่จุดเติม0ด้วยนะครับ เราก็จะได้ 8.4 ด้วย ลองกลับไปคิดดูนะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังที่เกี่ยวเรื่องของการหารทศนิยมนะครับ ก็จะเข้าใจขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ 8.4 นิ้ว เขียนนิ้วตรงนี้แล้วกันนะครับ ได้แล้วนะครับ จากตรงนี้พอเข้าใจนะครับ นี่เราหากว้างใหม่ได้ละ ต่อไปเราจะหาอะไรครับ เราจะหายาวใหม่ นะครับ เราจะหายาวใหม่ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูยาวใหม่กันนะครับ เอาละครับ ต่อไปเราจะหายาวใหม่กัน คนเก่งดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าลดความกว้างร้อยละ30ไปแล้วนะครับ ต่อไปลดความยาวลงร้อยละ40นะครับ ลดความยาวลงร้อยละ40 เพราะฉะนั้นทวนก่อนครับ คำว่าความยาวลดลงร้อยละ40 หรือว่าความยาวลดลง 40% เนี่ย ความหมายคืออะไรก็คือ เริ่มเลยนะครับ ความยาวเดิม 100 นิ้ว ลดลง 40 นิ้ว เพราะฉะนั้นยาวใหม่หรือความยาวใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา100ลบ40 ก็จะมีค่าเท่ากับ 60 นิ้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ 3 คำเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคนเก่งจำได้ เราจะสามารถทำเรื่อง % ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ เอาละครับ งั้นครูเขียนเลยนะ ตรงนี้เราจะหายาวใหม่ งั้นตรงนี้โลกจริงของครูก็คือหายาวใหม่นะครับ เขียนเลยก็คือยาวใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่แม่น Windows Tab ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ไปดูย้อนหลังได้นะ สอนมาหลายข้อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ
เก่งไม่จริงจริง
โอเค ยาวใหม่นะครับเราฉายยาวใหม่ในโลกจริงเพราะฉะนั้นโลก % จำได้ไหมเมื่อกี้ทบทวนแล้ว ความยาวลดลงร้อยละ40หรือลดลง 40% เพราะฉะนั้นความยาวใหม่ก็จะมีค่าเท่ากับ60นั่นเองนะครับ เราใส่60แล้วนะครับมุกเดิมซ้ำๆอีกแล้วครับท่าน เขาบอกว่าตรงนี้เราต้องใส่คำที่เหมือนกันใช่ไหมครับเหลือ2คำทางเลือกที่ช่วยคืออะไรครับคือความยาวเดิมกับ ใช่ส่วนที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้น2คำที่เราจะมีแน่ๆคืออะไรครับเรามีความยาวเดิมอยู่แล้วคือ25นิ้ว แล้วก็เรารู้อยู่แล้วครับว่าลดลงเราไม่รู้อยู่แล้วของจริงคืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เรารู้อย่างหนึ่งครับว่าถ้าความยาวเดิมคือ25นิ้วในโลกของ % มันก็คือ100นิ้วด้วยครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเติม2คำนี้ได้แล้วโอเคคนเก่งช่วยกันครับถ้าเติมถูกแสดงว่าคุณเข้าใจแล้ว ตรงนี้เป็นโลก % เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ60ตรงนี้จะต้องเป็น ถูกต้องครับเก่งมากที่เติมได้คำตอบคือได้100นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นของจริงคือเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับของจริงก็คือ25นิ้วตรงนี้นั่นเองนะครับ
รักกันมากเลยนะ ก่อนจะแต่งโอ้โห
เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับคนเก่งครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันตัดดีกว่านะ แน่นอนหลายคนบอกว่าครูบอลครับผมเห็นศูนย์ผมต้องตัดศูนย์ก่อนใช่ไหมครับถูกต้องเลยครับตัดศูนย์เลย ผ่านภาพเรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปเราจะใช้แม่อะไรตัดดีครับ นี่ไงเห็นตัวนี้ไหมครับเห็นเลข10ไหมกับเลข6ใช้แม่อะไรตัดได้ครับ ใช้แม่2ตัดได้ถูกไหมงั้นเรา2ตัดเลยนะครับ2ตัดตัวนี้ได้3นะครับ2ตัดตรงนี้ได้5คนเก่งตามทันไหมครับตรงนี้ได้นะเรื่องการตัดเลขนะครับลองกลับไปทบทวนนะพอได้ตัวนี้มาปุ๊บ5ตัดใครได้ใช่ครับการตัดกันของเศษส่วนคือต่างชั้นกันตัดกันได้ครับเพราะฉะนั้น5ก็สามารถตัดกับ25ได้ถูกไหมเราตัดเลย พามเรียบร้อยตรงนี้ก็ได้เลข5นะครับเพราะฉะนั้นคนเก่งช่วยกันดูนะครับดังนั้นตอนนี้เราได้อะไรครับตรงนี้ก็จะเป็น3คือผู้รอดจากการตัดนะครับ3กับ5 3คูณ5ได้15 15ส่วน1ได้15นั่นเองยาวใหม่ของเราคือ15นิ้วนะครับ โอเค ดังนั้นตอนนี้เราได้ยาวใหม่15นิ้วแล้วครับคนเก่งครับอีกนิดเดียวเราสามารถทำได้แน่นอนครับกว้างคือ 8.4 นิ้ว ยาวเท่ากับ15นิ้วเพราะฉะนั้นครับเราจะหาพื้นที่ใหม่ได้นะครับเราจะหาพื้นที่ใหม่ได้พื้นที่ใหม่ของเราคือเท่าไหร่ครับเอาหาเลย กว้างคูณยาวก็คืออะไรครับ 8.4 คูณด้วย15นะครับ โอเค ตรงนี้คนเก่งตามทันใช่ไหมครับ ได้ งั้นเราเอา 8.4 คูณ 15 กัน พร้อมนะครับ มาช่วยกันนะ 8.4 คูณ 15 จำได้ไหมครับ หลักการคูณทศนิยมในช่องนี้ก็สอนแล้วเหมือนกันครับว่า เก็บตำแหน่งทศนิยมไว้คูณเลขตามใจแล้วใส่จุดอย่างเดิมวงเล็บนับจากขวาไปซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ <coughs> ถูกต้องครับ เราก็จะเก็บ 1 นะ ตรงนี้โอเคแล้วครับ 5 คูณ 4 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 5 คูณ 8 เป็น 40 40 ทด 2 เป็น 42 นะครับ 1 คูณใส่ 0 ก่อน 1 คูณ 4 เป็น 4 8 คูณ 1 ได้ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับ ได้แล้วนะครับ มองเห็นอยู่นะ ตึ๊ดตึ๊ดโอเค เห็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ 1,260 แต่ว่าเราต้องใส่ทศนิยมคืน 1 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่จุดนับจากขวาไปซ้ายนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของเราได้เท่าไหร่ครับ ได้ 126 ตารางนิ้วนะครับ ได้ 126 ตารางนิ้วนะครับ งั้นเขียนเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ถ้าเป็นการปรุงอาหารของเรา เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พื้นที่เดิมคือเท่าไหร่ครับ พื้นที่เดิมคือ 300 ตารางนิ้วนะครับ พื้นที่ใหม่ของเราคือ 126 ตารางนิ้ว เราได้แล้วนะครับ ทีนี้โจทย์เขาถามอะไร โจทย์ถามว่า จงหาว่ากรอบรูปมีพื้นที่ลดลงร้อยละเท่าไหร่นะครับ โจทย์ถามว่าพื้นที่ลดลงร้อยละเท่าไหร่ ขีดเส้นใต้ก่อน ใส่ดอกจันแล้วก็ปลาทองติดเจ็ตนะครับสำคัญมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้คนเก่งช่วยกันนะครับ ดังนั้นเราจะต้องหาครับว่าพื้นที่ใหม่เนี่ยมันลดลงจากเดิมเท่าไหร่นะครับไอ้โทษครับพื้นที่เดิมลดลงจากเดิมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรตั้งครับ งั้นครูหาส่วนที่ลดลงเลยนะ ตรงนี้ครูลบออกหมดเลยนะครับ โอเคครับ ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ลดลงเท่ากับอะไรครับ เท่ากับพื้นที่เดิมลบด้วยพื้นที่ใหม่ ดังนั้นตรงนี้คืออะไรครับ ถูกต้องครับคุณเก่ง ก็คือเราก็เอา 300 ตั้ง แล้วก็ลบด้วย 126 นะครับ เพราะฉะนั้น 300 ลบ 126 ให้เวลาคนเก่งคิดแป๊บหนึ่งครับ คิดออกแล้วใช่ไหมครับ 300 ลบ 126 ได้ 170 เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ คำตอบคือได้ 174 นั่นเองนะครับ
วันอังคาร อะไรอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พื้นที่ลดลงเท่ากับ174ตารางนิ้วนะครับทีนี้ เราจะมาคิดต่อหลายคนบอกว่าโอ้ครูบอลครับเสร็จแล้วครับผมคิดได้แล้วได้174ตารางนิ้วนะครับแต่จริงๆแล้วจะบอกว่ายังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้ถามว่าลดลงร้อยละเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราต้องมาหาต่อครับ คำว่า174ตารางนิ้วเนี่ยคือการลดลงที่เกิดขึ้นจริงนะครับหรือที่ครูเรียกว่าโลกจริงนะเพราะฉะนั้นเราจะหาส่วนที่ลดลงที่เป็นเรื่องของ % นะครับดังนั้นก็มา Windows Tab อีกแล้วนะครับมาเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราข้อนี้เราจะหาเรื่องของ % ก็ต้องเป็น % จริงแล้วก็ % นะครับงั้นเขียนเลยไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ % นะครับดังนั้นเราจะหาอะไรครับลดลงถูกไหมครับเราหาลดลงนะเพราะฉะนั้นครูก็เขียนตรงนี้เลยครับว่า ตรงนี้คือลดลงนั่นเองนะครับ ของจริงช่วยกันครับของจริง A A เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้ลดลงแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น174ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่เลยครับเป็น174ตัวนี้คนเก่งตามทันไหมครับได้นะโอเค ของจริง ลดลง174เดิมกับใหม่จะใช้อะไรครับถ้าตอบได้เราต้องเลือกครับเดิมหรือใหม่หลายคนบอกนี่ฮะเขียนไปแล้ว <laughs> โอเคอาจจะแอบดูตรงนี้ของเดิมชัวร์ๆเลย งั้นก็เดิมก็ได้ครับทำไมถึงใช้เดิมเพราะอะไรครับ ถูกต้องครับของเดิมคือพื้นที่เท่าไหร่ครับพื้นที่คือ300ถูกไหมครับของเดิมคือพื้นที่300และในโลกของ % นะครับ ใช่ในโลกของ % ก็คือของเดิมจะเท่ากับ100ด้วยเข้าใจความหมายนะครับโอเคถ้าได้แล้วเราก็ลองมาเติมกันเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ครูจะใส่เท่าไหร่ครับใส่300นะครับ แล้วก็คูณด้วย % ก็คือ100นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันคิดดีกว่าครับอย่างแรกก่อนเลยเอาอะไรตัดได้ครับหลายคนบอกไม่ต้องตอบไม่ต้องพูดก็รู้เลยก็คืออะไรฮะ0ถูกไหมครับ โอ้โหแล้วมี0ทั้ง2ตัวด้วย สุดเลยครับเราตัดเลย เรียบร้อยได้แล้วนะครับหลังจากตรงนี้ต่อคนเก่งครับถ้าแน่จริงต้องช่วยกันครับเพราะฉะนั้นเอาอะไรตัดต่อได้ ถูกครับเราสามารถเอา3ตัดต่อได้ถูกไหมเรา3ตัดต่อได้นะงั้นเรา3ตัดเลย3ตัด174ค่อยๆตัดนะครับตัดกันทีละ2ตัวก็ได้นะครับก็คือ3 1 3ตัวนี้หนึ่งนะครับ3ตัดด้านบน3 5 15นะครับ17ลบ15เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ2ถูกไหมเพราะฉะนั้นใส่2ทดไว้หน้า4 3อะไรต่อครับ3 8 24ถูกต้องครับตัดเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราตัดกันเรียบร้อยแล้วคำตอบคือได้58ส่วน1หรือก็คือเท่ากับ58นั่นเอง แต่ 58 ของเราคืออะไรครับ ถูกต้องครับคำตอบคือ 58% เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จากการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ครับ ขนาดของพื้นที่ของกรอบรูปของเราลดลงเหลือแค่ 58% ได้แล้วครับ เป็นคำตอบแล้วนะ เป็นไงบ้างครับคนเก่ง ตรงนี้พอเข้าใจความหมายไหมครับ เพราะฉะนั้นครูสรุปให้ฟังง่ายๆก่อนนะครับ ว่าในข้อนี้ลำดับการทำคืออะไรบ้าง อันที่1ครับ เราต้องหาให้เจอก่อนว่าโจทย์พูดถึงความกว้างความยาวเดิมเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้มันคือเท่าไหร่ครับ คือ 12 นิ้วกับ 25 นิ้ว จากนั้นก็หาพื้นที่เดิมก่อนครับ พื้นที่เดิมก็คือกว้างคูณยาว15เท่าไหร่ครับ 12 คูณกับ 25 ก็จะมีค่าเท่ากับ 300 ตารางนิ้ว จากนั้นครับเราก็หาถูกต้องครับ เราหากว้างใหม่โดยใช้ Windows TAABB ของเรานะครับ แล้วก็หายาวใหม่โดยใช้ Windows TAABB ของเรา แต่อย่าลืมนะครับว่าข้อนี้พูดถึงเรื่องของการลดลง เพราะฉะนั้นค่อยๆคิดก่อนนะครับ จากนั้นพอหากว้างใหม่กับยาวใหม่ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใช่ครับ เราเอากว้างกับยาวมาคูณกันเพื่อจะหาพื้นที่ใหม่ เพราะฉะนั้นกว้างกับยาวคูณกันหาพื้นที่ใหม่ได้เท่าไหร่ครับข้อนี้ ถูกต้องครับได้ 126 ตารางนิ้ว หลังจากนั้นเราก็หาส่วนที่ลดลง ลดลงเท่าไหร่ครับ พื้นที่ที่ลดลงก็คือพื้นที่เดิมลบพื้นที่ใหม่ก็คือ 300 ลบ 126 ลบกันได้ 174 แล้วก็เอา 174อะครับ ส่วนที่ลดลงเนี้ยไปคิดในโลกของ % ก็ใช้ Windows TAAB เหมือนเดิม แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์จริงเปอร์เซ็นต์คิดเรียบร้อยปุ๊บคำตอบคือได้ 58% ครับ เอาละครับ หวังว่าข้อนี้คนเก่งจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในข้อที่ชื่อว่าลงไปให้ลึกสุดใจนะครับ จริงๆ คล้ายๆกับชื่อเพลงเพลงหนึ่งนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครสงสัยแน่นอนครับ ไม่มีใครสงสัยแน่นอนเพราะครูพูดอยู่คนเดียวนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ และอย่าลืมนะครับ สามารถขอรับแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆ ในช่องนี้ได้นะครับ ทางอีเมลนะครับ ทาง kruball.sense@gmail.com นะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น แต่ขอรบกวนนิดนึงนะครับว่า บางคนขอมาครอบจักรวาลเลยขอแบบฝึกหัดทั้งหมดที่อยู่ในช่องนี้เลยเป็นไปไม่ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องระบุมาด้วยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องไหนคลิปไหน แล้วครูก็จะส่งแบบฝึกหัดไปให้นะครับ หลังจากทำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ส่งคำตอบกลับมาแล้วเดี๋ยวครูตรวจให้นะครับ แล้วก็ส่งไฟล์เฉลยกลับไปให้ ย้ำนะครับว่าไฟล์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับทำไว้เพื่อจะ ให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ และเชื่อว่าเราจะมีพื้นคณิตที่ดีได้เซนถ้าลูกดูมาถึงข้อนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเรื่อง % เนี่ยหนูเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับ เอาละครับคนเก่งไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
อืม ของ